ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ เทศบาลเมืองราชบุรี ได้จัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ ถวายพานพุ่ม พร้อมเครื่องราชสักการะ พิธีวางพวงมาลา หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ปวงข้าพระพุทธเจ้า นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ผู้อำนวยการกอง ต่างๆ บุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา พนักงานครูเทศบาลโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี ขอน้อมถวาย ด้วยความจงรักภักดี ตลอดไป น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า เทศบาลเมืองราชบุรีได้ประดับไฟ แสงสี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระคุณท่าน วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระบรม พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งถือว่าเป็นวันชาติวันพ่อแห่งชาตินะครับ และก็ยังมีเลขมงคลอีกคือเลขเก้า ซึ่งเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงครองราชย์ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งถือว่าพระองค์ท่านครองราชย์ยาวนานที่สุดถึง เจ็ดสิบ ปี เป็นพระมหากษัตริย์ ที่ครองราชย์นานที่สุดในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทรงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงพยาบาลศิริราช คู่สมรส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาการครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี พระองค์ทรงปกครองประเทศชาติและประชาชนด้วยทศพิธราชธรรม ทรงทุ่มเทกำลังพระบรกาย และกำลังพระราชหฤทัย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความอยู่ดีกินดีและของอาณาประชาราษฎร์เหล่าพระสงฆ์นิกรของท่าน ให้เจริญก้าวหน้าและประเทศชาติยั่งยืนสืบไป พวกเราชาวไทยควรที่จะแสดงออก ด้วยการใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อท่าน ประดับธงชาติหน้าบ้านพร้อมติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของท่าน ตลอดจนประดับไฟเพื่อแผ่พระบารมีแก่ท่าน วัดวาอารามต่างๆจัดพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์ ตลอดจนมีการบวชชีพราหมณ์ให้แก่พระองค์ท่าน อย่างเช่นวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังหมู่บ้านหนองยายกตา ตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ก็มีกิจกรรมบวชชีพราหมณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และทำกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวัดวาอารามบ้านเรือนต่างๆ ตลอดจนสถานที่ต่างๆ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเผยแพร่พระราชกรณียกิจ จัดกิจกรรมโดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพิธีบวชชีพราหมณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง หมู่บ้านหนองใหญ่กะตา ตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกันนะครับ การบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล อย่างเช่นทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว การทำความดีนั้นมีอยู่ด้วยกันสามอย่างคืออามิสทานคือการให้วัตถุสิ่งของ ธรรมทานคือการให้ความรู้ แก่บุคคลที่ควรให้ อภัยทาน คือการให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคือง แก่คนที่รังเกียจเดียดฉันเรา ก็เรียกว่าอภัยทานก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะครับ วันที่ห้าธันวาคมของทุกปี จึงถือว่าเป็นวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินั่นเอง วันนี้เราก็มาทำคุณงามความดีกันนะครับ เพื่อที่จะมาทำคุณงามความดีเอาไว้ให้ลูกมาทำถูกเอาไว้ให้กับหลาน มาทำทานเอาไว้ให้กับตนสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีเอาไว้ข้างหน้า บุญกุศลจะทำให้เรานั้นมีแต่ความสุขความเจริญ สุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีของหมู่คณะ ทำให้มีความสุข สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญคุณงามความดีนำความสุขมาให้ ก่อนจบขอฝากข้อคิดไว้ว่าอย่าประมาทในเรื่องการทำความดี อย่าประมาทในเรื่องความกตัญญู และอย่าประมาทในเรื่องสร้างบุญสร้างกุศล ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์และติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับศน.จิ๊บเก้าเดินไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม